ราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมโดยประมาณนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาดูดวงใน เรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งราศีเมษนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะหรือจะเป็นลัคนาราศีก็ได้ ถ้ารู้ว่าลัคนาราศีเมษก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจง ซึ่งราศีเมษนั้นมีเยอะเลยนะคะ หลายล้านคน แล้วก็เป็นดวงเมืองดวงโลกด้วย ลัคนาราศีเมษนะคะ ก็เป็นการทำนายแบบภาพรวมภาพกว้างประจำเดือนตุลาคมในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและเรื่องของความรัก ซึ่งแม่หมอจะอ่านหน้าไพ่ตามหน้าไพ่เลยนะคะ ไพ่ออกมาอย่างไงก็จะอ่านตามหน้าไพ่นั้นนะคะ สอง สี่ หก แปด สรุปสุดท้ายใบที่สิบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องกันที่ตัวตนตนุลักษณ์ของชาวราศีเมษนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจในเรื่องของการงาน มีการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้ แล้วก็เป็นคนที่จัดการบริหารการงานในเรื่อง การงานได้เก่งมากเลยนะคะ เป็นคนที่มีความมุมานะ มีความขยันขันแข็ง มีความตั้งใจเด็ดเดี่ยวนะคะไม่ท้อไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคปัญหาที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานที่ยากสักเท่าไหร่ก็ตามแต่ แต่ชาวราศีเมษนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่ จัดการในเรื่องของการงานได้เก่งนะคะ เป็นตัวตนที่กล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคทุกอย่างที่เข้ามานะคะ ไม่เกรงกลัวเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย เป็น เป็นชาวราศีเมษซึ่งเป็นลักษณะของแพะภูเขาหรือแกะภูเขานั้นนะคะ เป็นคนที่สามารถบุกบั่นไปได้ทุกที่ แล้วก็ปัญหาใดที่เข้ามาก็ไม่ย่อท้อจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ แล้วก็จะได้รับซึ่งชัยชนะ ไม่มีการคำว่าเกรงกลัวนะคะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียแล้วก็กล้าต่อสู้แล้วก็เรื่องของพื้นฐานครอบครัวของชาวราศีเมษนั้นเป็นคนที่มีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครอบครัวที่มีความสุข ครอบครัวที่มีพื้นฐานที่บ้าน มีปู่ย่าตายายพ่อแม่มีเป็นคนมีฐานะนะคะ มีเงินมีทองมีที่ดินทรัพย์สมบัตินะคะ พื้นฐานความตั้ง ความตั้งใจความที่ชาวราศีเมษต้องการก็คือพื้นฐานครอบครัวที่มีฐานะครอบครัวที่มั่นคงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอดีตที่ผ่านมานั้นชาวราศีเมษนั้น มีลักษณะของการเงินที่อาจจะไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมาการเงินนั้นอาจจะมีการติดขัดต้องหมุนเวียนต้องมีการ สับเปลี่ยนกู้ยืมหรือมีการที่ การเงินตึงตัวนะคะในช่วงจังหวะที่ผ่านมานั้นการเงินของชาวราศีเมษไม่ค่อยจะมีมามากมายเท่าที่ควรนะคะ ติดติดขัดขัดหรือมีการหยิบยืมกู้ยืมเงินหรือการที่ต้องหมุนเงินในธุรกิจ แบบไม่ได้มีเงินเก็บนะคะหมุนไปหมุนมาหรือการหยิบยืมเงินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็การเงินเป็นลักษณะของการตึงตัวไม่ค่อยมีเงินมากเท่าที่ควรหรือบางคนก็อาจจะมีหนี้สินที่จะต้องใช้จ่ายด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของ ในช่วงจังหวะ นี้นะคะชาวราศีเมษบางคนบางท่านนั้นนะคะไม่ทราบว่ามีการซ่อนเร้นแอบซ่อนหรือลักลอบทำอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่าคะ มีการแอบซ่อนแอบมีความไม่รู้ว่าในเรื่องของความรักมันยังไม่ปรากฏนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการงานถ้าคุณทำงานไม่ค่อยดีในลักษณะแบบนี้ก็หมายความว่าอาจจะมีการทำงานที่แบบลักษณะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นลักษณะของโลกสีเทาๆทำงานแบบสีเทาๆก็ได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ทำงานลักษณะแบบนี้นะคะมันไม่ดีนะคะ ทำดีที่สุดทำงานได้เท่าที่เราสามารถทำได้แต่อย่าไปคดโกงหรือไปรับสินบนถ้าเป็นข้าราชการนะคะ มันไม่ดีนะคะหรือถ้าเป็นความรักก็เป็นลักษณะของการที่มีการแอบซ่อนหรือเป็นชู้เป็นกิ๊กกับใครอยู่นะคะมีการลักลอบมีการที่แอบซ่อนอยู่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เ เรื่องการเงินตอนนี้ก็โอเคสำหรับชาวราศีเมษในอนาคตข้างหน้าการเงินจะมาแล้วนะคะ ชาวราศีเมษขอแสดงความยินดีด้วยการเงินของชาวราศีเมษก็จะมาเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนกันเลยทีเดียวนะคะโอ้การเงินเยอะมากเลยอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวชาวราศีเมษก็จะมีความที่บริหารจัดการในเรื่องของการเงินได้นะคะช่วงจังหวะข้างหน้านี้เดี๋ยว การเงินก็จะเริ่มเข้า เดินแบบประมาณว่าเข้าสู่ภพปุตตะในช่วงของตุลารู้สึกว่าวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด กันยาก็จะเริ่มเข้าสู่ภพปุตตะจะมีการที่เริ่มทำอะไรใหม่ๆอาจจะก่อเกิดเรื่องของการเงินแล้วก็อาจจะได้การเงินมาแบบเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนกันเลยทีเดียวนะคะอนาคตข้างหน้านี้นะคะ ซึ่งเป็นเดือนตุลานะคะ แนวทางแก้ไขของชาวราศีเมษนั้นนะคะในบางคนบางท่านต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะบางคนนั้นก็อาจจะมีเรื่องของที่เอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพระมัดระวังอาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะคะเพราะว่ามีดาวราหูทับตัวทับตนอยู่ดาวราหูเป็นดาวเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะแล้วก็มีดาวมฤตยูก็อยู่ในภพการเงินก็ช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการที่อาจจะจบ เรื่องของการที่จะปลดหนี้ปลดสินเนี่ยมันจบสิ้นในช่วงจังหวะนี้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ จบเพื่อ ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ส่วนเรื่องของความรักถ้าคนไหนที่มีความรักที่ยังไม่เข้าใจกันหรือในช่วงจังหวะนี้เป็นการที่อาจจะมีปัญหากันอยากจะจบจากความรักที่มันไม่ดีนะคะคุณก็สามารถจบได้นะคะคุณอยากจะจบยังมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่คุณจะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ถ้าคุณจบคุณก็จะได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองเพื่อหาแนวทางใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะ เอ่อ น่าจะเป็นเรื่องของ ลักษณะของ จบในเรื่องของความรักแน่เลยแม่หมอคิดว่าเพราะว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีความอ่อนหวานอ่อนไหว sixth sense เป็นคนที่มีเรื่องของ sensitive ความอ่อนไหวง่ายเป็นคนที่คิดมากเครียดวิตกกังวลเป็นคนที่มีเสน่ห์อารมณ์ก็อาจจะประมาณว่า มีความที่เย้ายวนสักหน่อยนะคะอาจจะเป็นถ้าเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงจับได้ใบนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของมือที่สามหรือเป็นกิ๊กเป็นเมียน้อยใครก็ได้นะคะในลักษณะแบบนี้ชาวราศีเมษก็ไม่รู้ว่าอยากจะจบ เรื่องของการความรักที่เป็นมือที่สามหรือการแอบการซ่อนการเป็นเมียเก็บไหมนะคะที่แอบซ่อนเมื่อกี้ที่แม่หมอพูดไปไม่รู้ว่าแอบซ่อนเรื่องอะไรมีการซ่อนเร้นมีการปิดบังอยู่นะคะ แล้วก็ความคิดก็คือแนวทางแก้ไขก็คือต้องต้องจบถ้าไม่จบมันก็จะไม่ได้ไม่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าทำอะไรที่ผิดที่ไม่ดีให้จบเสียนะคะไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นการงานหรือเรื่องของการเงินหรือเรื่องของความรักก็แล้วแต่คุณพร้อมที่จะจบเพื่อที่จะ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าคุณเป็นเมียน้อยเมียเก็บเขาอยู่หรือเป็นกิ๊กเป็นชู้เป็นมือที่สามเขาอยู่ก็จบเสียนะคะมันจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าคุณยังจมปลักอยู่ตรงนี้คุณจะไม่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ จบปัญหาทุกอย่างแล้วทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายเองนะคะ เอ่อในเรื่องของความรักนะคะยังไม่เติมเต็มอาจจะมีลักษณะว่าเป็นคนเจ้าชู้เอ่อเป็นคนที่มีหลายรักต้องการมีแล้วต้องการอีกนะคะเป็นรักซ้อนก็ได้หรือถ้าชายหยิบได้ไพ่ใบนี้ก็อาจจะเป็นชายรักชายก็ได้หรือเป็นลักษณะของพ่อม่ายหรือเป็นคนที่มีหลายบ้านเป็นคนหลายรักเป็นคนที่มีลักษณะของความรักที่ยังต้องการอีกยังไม่เต็มนะคะยังไม่เติมเต็มยังต้องการความรัก อาจจะมีรักซ้อนอยู่ก็ได้นะคะ ในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีเมษบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ทุกคน ซึ่งแม่หมอบอกไปแล้วว่าเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้น ถ้าคนไหนที่ไม่ตรงกับตัวเองก็อย่ารับเอาพลังงานลบๆไปนะคะ รับเอาแต่เฉพาะพลังงานบวกๆไปนะคะ ในเรื่องของการเงินชาวราศีเมษนั้น แน่นอนอนาคตข้างหน้านี้จะมีการเงินเข้ามาสู่ชาวราศีเมษมากมายเลยนะคะ ถึงแม้ว่าอดีตที่ผ่านมาจะมีการตึงตัวไปหน่อยก็ได้ แต่ว่ามันก็จะผ่านพ้น แล้วก็ครอบครัวก็จะมีฐานะมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็การเงินก็จะมากมายนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถทำงานเก่งนะคะ สามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้ จะแก้ปัญหาให้กับตัวเองในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ต่อไปคุณก็จะเป็นคนที่มีฐานะการเงิน แล้วก็มีเงินมากมาย แต่ในเรื่องของความรักนั้นในช่วงจังหวะนี้สำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีลักษณะของการรักซ้อนอยู่ มีการแอบซ่อนอะไรอยู่ หรือ คุณอาจจะทำงานอะไรที่มันแบบลักษณะโลกสีเทาๆอยู่ เลิกเสียนะคะ แม่แม่หมอคิดว่า การทำงานที่มันไม่ถูกต้องไม่ สักวันหนึ่งเงินนั้นที่เราได้มามันก็ต้องจ่ายไป แต่ถ้าเราได้มาแบบที่แบบสุจริต เงินนั้นเราอาจจะอยู่ได้นานกว่านะคะ เงินร้อนมันมักจะหมดไปเร็วนะคะ เงินที่ไม่ใช่เงินของของที่มันมาอย่างถูกต้องมันมักจะไปรวดเร็วนะคะ มันไม่ค่อยได้อยู่นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของทุกขลาภเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาจจะมี สุขภาพต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต้องระมัดระวัง หรือลักษณะของการที่แอบซ่อนในเรื่องของการมีกิ๊กมีมือที่สามมีเมียน้อยเมียเก็บอะไรต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คนไหนที่มีรักซ้อนอยู่ คนไหนที่มีมือ ที่สองที่สามอยู่ คนไหนที่มีลักษณะของมือบ้านที่สองที่สามก็พยายามจบเสียนะคะ ชีวิตครอบครัวจะได้มีความสุขนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสรุปสุดท้ายก็คือหมายความว่า อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นโดยที่แบบคุณไม่ได้ทันตั้งตัวในช่วงจังหวะเดือนตุลาคมนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องอุบัติเหตุอาจจะมีเรื่องของการที่เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ หรือเรื่องของการทะเลาะวิวาทการขัดแย้งกันที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักแล้วก่อเกิดเรื่องของการที่ อาจจะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของมือที่สามก็ได้ด้วยนะคะ ระมัดระวังอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่โดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ด้วย แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการจบ กันนะนะคะ ระมัดระวังนะคะในเรื่องของความรัก เดือนตุลาคมนี้ระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อ ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิคู่ครองคนรักเล็งกับตัวตนเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องของการที่อืม ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรัก แล้วก็ในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แต่บางที ไพ่นี้ไม่จำเป็นว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไปนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้หมายความว่าอาจจะ มีเหตุการณ์แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ได้เงินก้อนมาแบบเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนก็ได้ด้วยนะคะในเรื่องของการที่จะทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นเรื่องของการที่คุณทำงานนะคะทำงานแล้วก็ได้เงินมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเพราะว่าดาวการเงินตอนนี้เป็นดาวมฤตยูอยู่ในภพการเงินอยู่เป็นดาวที่ไม่คาดเดาได้นะคะสาสามารถที่จะ พลิกคุณให้ฟื้นคืนมากลับเป็นคนมั่งมีสีสุขมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานั้นคุณมีการเงินที่ติดขัดแต่เมื่อดาวมฤตยูเข้าไปอยู่ในภพเรือนของการเงินกระดุมพระนะคะก็ทำให้ อาจจะมีเรื่องของการเงิน ได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าเป็นเรื่องที่ดีๆนะคะ ส่วนเรื่องไพ่ใบนี้ก็เป็นถ้าเป็นไพ่ที่ดีก็หมายความว่าเมื่อคุณจบจาก บางสิ่งบางอย่างที่คุณ ที่มันไม่ดีจากการซ่อนเร้นจากการปิดบังจากการที่คุณทำอะไรไม่ดีไว้คุณก็อาจจะเจอเจอสิ่งที่ดีต่อไปในอนาคตข้างหน้ามีการเงินที่ดีมีครอบครัวที่ดีนะคะแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ในทุกกรณีนะคะก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนได้ต่อสู้แล้วก็ได้มีการเงินได้มีการเงินที่มากมายอุดมสมบูรณ์กับครอบครัวนะคะคุณเป็นนักสู้นะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทำงานแล้วก็ได้มีชีวิตที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะแม่หมอก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกคนทุกท่าน มีความสุขในเดือนตุลาคมนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ